ครับเรามาร่วมเป็นสะพานบุญกันนะ บอกบุญกันต่อๆ
ครับ โอ้วันนี้ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป
ดูดิ ตัวเล็กตัวน้อย
ถ่ายรูปหน่อยนะครับขอถ่ายรูปหน่อย
ตัวเล็กตัวน้อยเรามาทำบุญกันหมดเลย
น้องหลังขอถ่ายรูปนะหลังขอถ่ายรูปอ่า
ขอบคุณนะคะ
ครับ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 เอาตรงไปก่อนครับตรงไปเลยตรงไปเลยอ้าวนี่ครับ ถ่ายรูปด้วยได้นะ
ครับเรามาร่วมเป็นสะพานบุญกันนะ
อะไร
ตลาดไนท์พลาซ่านะครับตลาดไนท์พลาซ่าบุรีรัมย์นะ
เอาเปิดเปิด
ตลาดไนท์พลาซ่าบุรีรัมย์นะ
เร็วสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
ผมเขียนไว้ในตอนที่ในห้องอ่ะในหัวมีไหมครับในหัวมี ในหัวจั่วหัว คลิปนะครับ
อืม
เดินแป๊บเดียวครับเหงื่อแตกแล้วก็หิวแล้วครับ เดินแป๊บเดียวเหงื่อแตกแล้วก็หิวแล้วครับ
ครับ
จะขายของได้จะพี่
จะทำไงก็ได้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
นี่เดี๋ยว
อร่อยก็ได้ค่ะได้ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
หนูเห็นลูกนี้ขายกันเยอะมากเลยอ่ะ อร่อยเรียกลูกอะไรอ่ะชิมสดๆได้เลยเหรอคะ
ลองลองดูไหมครับชิมดูไหม เปรี้ยวได้ครับ
แกะ
เพิ่งจะขายของได้ก็ทำบุญแล้ว
เขาเรียกตะคอ
ลูกอะไรครับ
ตะขอเหรอคะ
ครับตะคอลูกตะคอลูกตะ
ลูกอะไรครับ
ใช่เห็นที่นี่แบบว่าขายกันเยอะมาก
คอ
ครับอันนี้ ตะคอก็
เอาแกะลุงแกะให้ ลองดูหน่อย
โรงแรม
เขาทำแบบนี้เนี่ยครับ
กัดก็ได้เออกัดก็ได้
โรงแรมอะไรห่างจากตลาดมาสี่กิโล
ยังไงครับเปรี้ยวเปรี้ยวไม่ออกหวานนิดหน่อยนิดหน่อย
ตรงข้ามกับโรงปูนอ่ะผมจำไม่ได้
ทับทับทิมกินตะคอทับทิมกินตะคอ
มันไม่ออกอ่ะ มันไม่แตกหรือว่า
ครับกินเม็ด
อันนี้ลูกอะไรครับน้อง
ตะขอค่ะเห็นที่นี่ขายกันเยอะมากเลยแต่แบบไม่เคยทาน
ตะคอ ทุ่งนาครับตามป่า เปรี้ยวๆที่ยังถ้าเก๋เก๋มากก็ไม่ค่อยจะอร่อยนิดหน่อย
เอ้ยมันเหมือนไอ้นี่เลย เหมือนเหมือนมะมะมะ ไฟ เออเออเออใช่ใช่ มะไฟ
มันเปรี้ยวเหมือนกันแหละ
เม็ดเหมือนมะไฟ
ลองลองชิมอ่า ลูกตะขอ
นี่ ตะขอค่ะ เห็นขายกันเยอะ
อ่าลองชิมดูนะลองชิม
เปรี้ยว ชิมก่อน
ไม่เปรี้ยวมากครับไม่เปรี้ยวมากบางบางบางต้น
มันจะมีอมเปรี้ยวอมหวานค่ะ แปลกดีค่ะ แต่เหมือนมะไฟเลย
ลองชิมดู
แต่มันมีแค่เม็ดเดียวอ่ะ
เป็นเตียวบางทีบางบางหน่วยก็มีหลายเม็ดอยู่ข้างใน
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญเลยค่ะ
ไอ้นี่แก้โรคมะเร็ง
เปรี้ยวค่ะ มันไม่มันยังไม่เยอะ
เขาเรียกหวานตาปิด
หวานตาปิดใช่ไหม
ครับหวานตาปิด
แต่อร่อยดีแปลกดีตะเคอตะเคอนะคะ
อันนี้
อ๋อ
อร่อยดี
สาวๆต้องลดความอ้วน
อุ้ยลดความอ้วนได้ด้วย
อุ้ย
ทำไมจะมันทำไมจะลดไม่ได้เพราะว่าผมขายทุกวัน
อะไรด้วยนะ
กินกินให้เป็นยาถ่ายนะนี่เลยตะเคอตะเคอ
แวบมาแวบมา
ได้เลย
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
สวย
มีแต่คนมาทำแล้วใครใครใครมาช่วยทำ
หนึ่งสอง สวย
มีผู้ชายสามคน
ลูกตะเคอนะครับน้องทับทิมกินไปแล้วครับหวานตาปิด ขอบคุณนะครับพี่กุ้ง
สวัสดีค่ะทำบุญด้วยกันได้นะคะ
สวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นสะพานบุญกัน
ทำบุญด้วยกันนะคะ
นี่คุณแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
คุณแม่หาตังค์ก้มหาตังค์ใหญ่เลย
สวัสดีค่ะทำบุญด้วยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะร่วมบุญด้วยกันได้นะคะ
นี่
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญค่ะ
โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้ย
สวัสดีค่ะเชิญชวนร่วมทำบุญด้วยกันนะคะสร้างรอยยิ้มให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง
อุ้ยมา มาดง
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญค่ะ
อือหือดูดิ
ได้นะคะ
ทุเรียนสายน้ำผึ้งเหรอ อ๋อส้มสายนึกว่าทุเรียนสายน้ำผึ้ง เราอ่านผิดนะเราเนี่ยทุเรียนไอ้นี่ของโปรดผมเลย
ร่วมทำบุญด้วยกัน
ของโปรดทุกคน
ทำบุญด้วยกันได้นะคะ
มันเป็นอาจเป็นของโปรดของทุกคน
ค่ะ
ไร้ญาติขาดคนดูแลเป็นผู้ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
สนุก เล่นแข่งกันใหญ่เลย
สวัสดีค่ะ
นี่โหดูหนูน้อยรอทำบุญ
ทำบุญค่ะได้เลยค่ะกล้องไหนคะขอบคุณค่ะ อ่ะพี่พี่ถ่ายรูปให้หน่อยจ้ะ
รอทำบุญดูดิ
ลูกอะไรอ่ะ
ไหนอะไรอ่ะ
อันนี้ลูกอะไรใช่เหรอ
ตะขบ
แล้วทำไมแบบเนี้ยลูกอะไรแม่ สาบนะคะผักสาบ
ฮะ
แม่รัฐผักสาบกินเป็นเปล่า
ลูกตะขบ
ไม่ใช่มะเขือแม่
สาบค่ะสาบ
มันเหมือนมะเขือมันเหมือนมะเขือเลยนะลูก อันนี้ใบอะไรก็ไม่รู้ใบอะไรที่เราเคยไปเก็บ
ได้ไหมถ่ายได้ไหม ได้ค่ะกินสดก็ได้ค่ะลองกินดูนะคะ
เคยไปเก็บเนี่ยอันเนี้ย
บุรีรัมย์นี่มีของกินแต่ได้
ใบอะไรอะแม่จิ้มน้ำพริกค่ะจิ้มน้ำพริก
แปลกๆเยอะนะ
ใบอะไรอะ อันนี้ผักจอกค่ะที่มันอยู่ในป่าค่ะ
แต่มันจะฉุนๆหน่อย
นี่ดูเด็โห
นำโดยไทยกับพันบัณฑิตและ
ขอบคุณนะคะ
จะไปจังหวัดอุบลราชธา ตอนนี้มาถึงที่แล้วอยากจะขอกำลังใจ
เราจะไม่เป็นสะพานบุญได้ยังไงล่ะครับ
ขอแรงสนับสนุน
เด็กๆยังร่วมทำบุญกันเลย
กันนะคะร่วมกันสร้างบ้าน
ครับเด็กๆยังร่วมทำบุญกันเลยเราจะไม่เป็นสะพานบุญกันได้ยังไง
ถูกทอดทิ้ง
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญ
ไร้ญาติขาดคนดูแลเป็นผู้ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
เราต้องร่วมกันเป็นสะพานบุญกันนะ นี่
พี่ เออพี่ครับเซลฟี่เลย
เชลฟี่เลยเชลฟี่เลย
ขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายนำโดยพี่ไทด์กับพันบรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุน่จากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็น
นี ทัวทัว
ให้เลยค่ะ
ไร้ญาติขาดคนดูแลเป็นผู้ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ
โหดูดิ ปลาส้วมปลาส้วมของบุรีรัมย์นี่นะอร่อยนะ
สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไม่ว่าตลาดไหนตลาดไหนก็อร่อย
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน
กำลังท้องกำลังไส้กินดีๆ
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
ปลาส้มเหรอคะ
นำโดยพี่ไทด์กับพันบรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
นะ แม่ซื้อไปเรากินคนเดียวเราต้องเราต้องกิน
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัด
ไม่ต้องทอดเนี่ย
เราต้องกินหลังตึกเลยนะ
อุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจ
เนี่ยอร่อยนะเนี่ยแต่ต้องไปทอดนะ
ฝากก็ทอดได้ไหมแถวนี้มีทอดไหม
ขอแรงสนับสนุนจากทุกคน
ว่า
มาร่วมบุญด้วยกันนะคะร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พัก
กุ้งปลาส้มนี่น่ากินอ่ะ
อืม
พิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้ญาติขาดคนดูแลเป็นผู้ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ
นะครับ ผมเริ่มผมเริ่มหิวแล้วโอ้โหดูขนมต้มนมเนย
สิบบาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขนมต้มนมเนย
ด้วยกันนะคะ
หรือ เออปลาทูเนี่ยปลาทู
นำโดยพี่ไทยกับพันบรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
อะไรก็น่ากินเดินไม่ต้องมองเขา
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจ
หนีไป หนีไปไม่ให้ซื้ออะไรแล้ว
นี่
ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง
น้องจับเชลฟี่หมดเลยถ่ายไม่ได้น้องเชลฟี่เองเลย
ไร้ญาติขาดคนดูแล
ตอนนี้เหงื่อหยดติ๋งๆแล้ว
เป็นผู้ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ
ตอนนี้เหงื่อหยดติ๋งๆแล้ว
สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
อืมของน่ากินทั้งเลยบุรีรัมย์
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
อ่ะ นี่ดูเหงื่อมาแล้วเหงื่อแล้วหิวด้วย แอดมินเราอยู่ไหมแอดมิน
นำโดยพี่ไทยกับพันบรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจ
แอดมิน แอดมินเราอยู่ไหมครับแอดมิน หืม
ขอแรงสนับสนุนจากทุกคน
ปลาทูตัวเป่งๆเลย
มาร่วมบุญด้วยกันนะคะ
กับน้องทับทิมได้นะคะน้อง
แอดมินเราอยู่ไหม
ร่วมกันสร้างบ้าน
น้องทับทิม
ออกจาก
สุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่
มายาลินมาบอกคุณถึงตลาดเลยนะคะเชิญค่ะ
ให้กับผู้สูงอายุ
แม่เราพักโรงแรมอะไรกันนะ
ทอดทิ้งไร้ญาติขาดคนดูแลเป็นผู้ยาก
พัดอะไรวะ
เจ๊โรงแรมอะไรนะ
ลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ
ที่เราพักกันเหรอ โรงแรมทัศ
สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้า
ทัศธานีอะไร
ทัศ
บาทสิบ
เนี่ยคัต
ธานี
บาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
นีอะไรเนี่ยคัตธานีขอบคุณค่ะแม่จ๋าค่ะที่ดีนะใครถามอีกอ่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
เขาถามเหรอ คัตธานีอะไรเนี่ย
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้ง
ทัศธานีเหรอ
คัตนาหรือคัตธานีอะไรเนี่ย
ขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้าย
คัตนาอ่ะ
นำโดยพี่ไทยกับพันบรรลือฤทธิ์และ บินบรรลือ
เนี่ย
เนี่ยครับ
ฤทธิ์ค่ะ
ที่พักเรา
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
เดี๋ยวอ่านให้นี่ไง
ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว
ทัสคานี่
ทัดทันนี่นะครับ
อยากจะขอกำลังใจ
ทัสคานี่เนี่ย
ทัด
ขอแรงสนับสนุน
ทันนี่
เนี่ยก็ดูเนี่ยก็ดูนี่ก็ส่งนี่ก็ดูเลย
จากทุกคน มาร่วมบุญด้วยกันนะคะร่วมกันสร้าง
นี่นะครับ
อ่า
ทัดทันนี่นะครับ
บ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุ
ทัสคานี่ทัสคานี่ร่วมบุญกันได้จ้ะแม่จ๋า
ถูกทอดทิ้ง ไร้ญาติ
ทัดทันนี่ทัดทันนี่ห่างจากตลาดประมาณสี่ห้ากิโล
ร่วมบุญได้ค่ะเชิญค่ะ
ทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาท
ทำบุญกับน้องทับทิมมายาลินได้นะคะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทัดทันนี่เส้นไปสุรินทร์เหรอ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
น่าจะใช่น่าจะใช่นะ
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้าน
ผมก็ไม่รู้ว่าผมไม่ไม่อยู่ที่นี่อยู่กรุงเทพ
นำโดยพี่ไทด์ประพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจ ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ร่วมกัน
ไป จะเวียนหัวนิดหน่อยนะเพราะผมก็หมุนไปหมุนมา
ร้อยห้าร้อยก็ว่ากันไป
เอากล้องมาถ่ายเลยลูกเซลฟี่ได้เซลฟี่ในกล้องลูกอ่ะ
ไร้ญาติขาดคนดูแลเป็นผู้ยากลำบากนะคะ
ตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต
เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ
้น
สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
น้องตื่นเต้น
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้าย
ครับ
นำโดยพี่ไทยกับพันบรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัด
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเป็นขวัญกำลังใจให้พวกผมด้วยนะ
ร่วมทำบุญกับน้อง
อุบลราชธานี
เออ
ทับทิมได้นะคะเชิญเลยค่
ขอบคุณนะครับต้องโทษดาว
ใจ
ะ
นานๆนะโผล่มาทีนะเราเนี่ย
ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะร่วมกันสร้างบ้านสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
มาตลาดนี้ตลาดนี้ก็มีแต่ของกินโอ้ยปลาปลา
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญเลย
ของฝากทำแล้วได้
อะไรอ่ะ
ผู้ยากลำบากนะคะเรา
นี่ปลา ปลานิลหน้าทอดอุ้ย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 
ได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้
โมโห มันโมโหให้เดินมันโมโหให้เดินโมโหให้เดินกระโดดอะไรกัน
กระโดดแล้ว
เมื่อกี้น้องก็ทำแล้ว
น้องมาดีใจปลาดีใจน้องมาปลาดีใจ
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่โกรธไม่ใช่โกรธเจ้าเหรอ
น้องมาดีใจ
ค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานี
ขอเชลฟี่ขอเชลฟี่
ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจ
อ๋อปลามาของเซลฟี่
ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านคนสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุถูกทอดทิ้งไร้ญาติ
หัวเราะอะไรครับคุณต้องโทษดาว
ดูแล เป็นผู้ยากลำบากนะคะ เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะ
มือผมก็จะส่ายหน่อยนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ส่งให้น้องเลย
สวัสดีค่ะ
เพราะผมต้องถ่ายกล้องนี้ด้วย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันบรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
แม่จ๋าร่วมบุญกันได้
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานี
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญเลยค่ะ
ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจ ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิ
ไร้ญาติขาดคนดูแล เป็นผู้ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดียามยามเย็นจ้ายามเย็น
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
ขอบคุณนะครับที่ฝากกดติดตามนะครับ
นำโดยพี่ไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เปิดค่าการมองเห็นให้หนูด้วยนะ
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้วอยากจะขอกำลังใจ
หนูขอกราบแทบเท้า พ่อแม่
ขอแรงสนับสนุนจากทุกคน
แฟนเพลงที่เคารพรักนะครับ
มาร่วมบุญด้วยกันนะคะร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้ญาติขาดคนดูแลเป็นผู้ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน
ปลาอะไรอ่ะ
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายนำโดยพี่ไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
ปลาขาว ปลาขาว อ๋อ
วันนี้ก็ไปไปวิ่งอยู่
เดี๋ยวเราเจอตลาดที่เซาะกาวนะถนนคนเดินกันนะเราเดี๋ยวเราต่อ อ่ะเซาะกาวถนนคนเดินต่อนะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเราเจอตลาดเซาะกาวนะตลาดคนเดินนะ
นะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ
ไม่ต้องกลัวเลยนะครับรางวัลที่พี่ๆให้มานี่
ขอบคุณมากค่ะ
ผมก็วิ่งเข้าบ้านสุดสุดท้ายหมดเลยจะไม่เอาไปใช้เป็นเงินส่วนตัวนะ
ทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทด์เอกพันธ์บรรลือ
ใครจะ ไม่เห็นหรือยังไงไม่รู้ผมบริสุทธิ์ใจนะผมจะเอา รางวัลเนี้ย
ร่วมบุญกันได้
เข้าบ้านสุดสุดท้ายให้เพราะ
มาร่วมบุญด้วยกัน
พวกพี่ๆได้ร่วมบุญกันมา
สุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุ
พวกพี่ๆได้ร่วมบุญกันมาผมก็จะจัดให้
ผู้ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายนำโดยพี่ไทด์
ผมก็จัดการให้เลยผมเป็นสะพานบุญให้อีกทอดหนึ่งนะในการเคาะต่อเคาะใจในการแชร์นี้ได้บุญหมดได้ทุกอย่างใครที่เกี่ยวข้องกับ
จังหวัดอุบลราช แล้ว จากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุ
ติ๊กต็อกผมนี่ ขอบคุณอีกแล้วคุณต้องโทษดาวคุณเอารางวัลไปเลยเดี๋ยวคุณเอารางวัลที่หนึ่งไปเลยนะคุณต้องโทษดาว
ถูกทอดทิ้ง ไร้ญาติขาดคนดูแลเป็นผู้ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
เดี๋ยวคุณเอารางวัลไปพิเศษเลยนะเดี๋ยวจัดรางวัลพิเศษจัดแบบหนักๆไปเลยรางวัลพิเศษ โอ้โหวนเวียนกับทุเรียนเนี่ย
อุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่แล้วอยากจะขอกำลังใจ
โอ้โหดูดิ
ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ
จัดโอ้ สุดพอดีสองร้อยอ่ะ
ท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้ญาติขาดคนดูแล
ชื่อฝรั่งเลยนะเดวิด
เป็นผู้ยากลำบากนะคะ
เดวิดผลไม้นะคะนี่ทุเรียนทุเรียน
เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ
เดวิดเดวิด
ทุเรียนน่ากินมาก
เดเดเดวิดอ่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ดูดิ ผมจะสูดให้กลิ่นให้หายให้หมดเลย
คนนะคะ
เปิดเลยค่ะเปิดแมสเลยค่ะสูดเลยค่ะ
ของบ้านสุดท้ายนำโดย
ไม่มีใครสงสารเลยอ่ะ
และพี่ปิ๊กบรรลือฤทธิ์ค่ะ ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานี
แพงสำหรับผม นี่ นี่สามร้อยไม่แพงสามร้อยสามร้อยโอ้มีสามร้อย สามร้อยหมดเลยอ่ะ
ไร้ญาติขาดคนดูแล เป็นผู้ยากลำบากนะคะ
อดเปรี้ยวกินหวานไหม อดเปรี้ยวกินหวาน ปีนี้กินปีนี้ผมได้กินทุเรียนไปสองเม็ดเองมั้ง <laughs> พี่ไทยเม็ดหนึ่งอันนี้เม็ดหนึ่ง
ปีไหนฝนดีทุเรียนจะเยอะปีนี้ฝนดี
ใช่
เขาบอกวันนี้มีแต่คนใส่ชุดนี้
ปีนี้ได้ทุเรียนไปสองเม็ด
ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุ
อ๋อใส่
ไร้
เธอต้องกินกล้วยอ๋อเธอต้องกินกล้วยได้ได้ได้
เรามาช่วยสร้างรอยยิ้ม
อ้าวน้องหายน้องอยู่นี่
นี่เพลงรอดวันนี้ไม่มีแต่ว่า ประมาณยืมเงินก่อน
ค่ะ
ได้กินกล้วยได้ไม่เป็นไร
บ้านสุดท้ายนำโดยพี่ไทด์กับพันบรรลือฤทธิ์และพี่ปิ๊กบรรลือฤทธิ์ค่ะ ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่แล้ว อยากจะขอกำลังใจ
ฮะ
ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ
มามา
มามามาทีมนัดถ่ายถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เปิดเปิดถุงเลย
เปิด
เปิดถุงใส่ตังเลยอ่ะ
ฮะ
คนดูแล
ถ่ายทีละคนก็ได้ค่ะ
เป็นผู้ยากลำบากนะคะ เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ
มาได้คู่กันนี่แหละ
สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ ห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณค่ะ
ใส่วิดีโอด้วย
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
โอ้โหสตอนี่คือ
มามาอีสานมาเยอะเลยนะคะ
สตอสตอ ทีนี้บุรีรัมย์มีเยอะเลยครับเมื่อก่อนไม่มีแต่ก่อนมีมาจากใต้
สตออีสานอ้าวเหรอคะ
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัด
นี่
โอ้ยนี่มังคุด
อุบลราชธานี ตอนนี้มาถึงที่แล้ว อยากจะขอกำลังใจ ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกัน
กินดีครับ
หวานไหมเนี่ย
ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สอง
สักลูกได้ไหมแม่ลูกหนึ่งนะ
ให้กับผู้สูงอายุ
แม่แม่วานบีให้หนูเลยได้ปะ
ไร้ญาติขาดคนดูแล
เดี๋ยวกันไม่เป็นไร ผมวางกล้องก่อน อืม อืมอ๋อคุณว่า จัดมังคุดเขาแล้ว
ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สอง
โอ้สแกนก็ได้เนาะเราไป คุยงานกันนิดนึง รับเงินก่อนก่อนจะจะบริจาค
ไร้ญาติขาดคนดูแลเป็นผู้ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ
ร่วมบุญกับน้องทับทิมได้ค่ะเชิญนะคะ
สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
ผู้ชายมีขับรถสองคน
อะไรนะ
นำโดยพี่ไทยกับพัน
สามคนแหละ
ร่วมทำบุญได้นะคะ
ออก
ค่ะ ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้ค่ะ
ฝาก ด้วยนะ
ถ่ายได้ค่ะถ่ายได้ค่ะ
ฝากแชร์ฝากกดไลค์กดใจด้วยนะ
ไร้ญาติขาดคนดูแลเป็นผู้ยากลำบากนะคะ เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ้าวอ้าวมายังไง รอทางนู้นรอทางนู้น
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดินไปหานะคะ
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันธ์ C N ที่บรรลือฤทธิ์ค่ะออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับใจส้มนะขอบคุณนะครับฝาก
ตอนนี้มาถึงที่แล้วอยากจะขอกำลังใจ
เคาะจอเคาะใจคนที่เคาะจอเคาะใจขอให้รวยรวยยิ่งขึ้นนะคนที่ไม่ได้เคาะก็ขอให้รวยนะครับ
ขอแรงสนับสนุนจากทุกคน มาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุ
คนที่ไม่ได้เคาะก็ขอให้รวยเหมือนกันนะครับ รวย รวยเหมือนเหมือนกันนะ
ถูกทอดทิ้ง ไร้ญาติขาดคนดูแล เป็นผู้ยากลำบากนะคะ เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะ
โอ้โหดูปลาช่อน
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ
ดู แม่แม่รอ
แม่รอทำบุญอยู่
คะ พวกเราจากโครงการ
แม่รอทำบุญ
ถาม
สัญญา
อยู่
แม่
ไม่ทอดทิ้ง
ดู
นี่นี่มาจะถามแม่ว่า
ขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันบรรลือฤทธิ์และพี่เป๊กบรรลือ
แม่จะทำกับนางเอกหรือนางร้ายแม่หัวเราะ
อืม
ฤทธิ์ค่ะ
แม่
ทำไม
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานี
หัวเราะเลยบอกงั้นทำกับนางเอกของแม่นางร้ายไว้ที่หลัง
อืม
นะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจ ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะร่วม
แม่รออยู่นะ แม่
ดู
กันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุ
แม่รอ แม่ แม่รออยู่
ถูกทอดทิ้งไร้ญาติขาดคนดูแล เป็นผู้ยากลำบากนะคะ เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ
แม่รออยู่จ้าแม่จะทำบุญกับนางเอก
สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ
แม่จะทำกับนางเอกไม่ทำกับนางร้าย ขอบคุณกับแม่ขายดีๆนะแข็งแรงแข็งแรงด้วยแม่แข็งแรงแข็งแรง
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้ค่ะ
แม่ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้นเลย
เอกได้เลยจ้าไม่เป็นไรนางร้ายเดี๋ยวแอบไปร้องไห้
ตอนนี้มาถึงแล้ว อยากจะขอกำลังใจ
ร่วมมือกันได้หรือร่วมมาถ่ายรูปก็ได้นะ
ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ
เซลฟี่กับน้องก็ได้
ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุ
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
ร่วมบุญได้เลยค่ะ
ถูกทอดทิ้งไร้ญาติขาดคนดูแลเป็นผู้ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วย
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอะได้อ่ะ
ครับฝากเคาะจอเคาะใจกันด้วยนะ
กันค่ะ สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็เปิดภาครันมองเห็นให้ผมด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
ร่วมบุญกันได้นะคะน้องประชาบอก
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
นำโดยพี่ไทย ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานี
ฟันหายก่อนอีกเหรอ
ตอนนี้มาถึงที่แล้ว
ลมมาแล้วชื่นใจ
เจอแล้ว
ฟันหายด้วยใครฟันหายยกมือขึ้น เอ๊ะแอดมินเราหายไปไหนเนี่ย
เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ต้องเดินหันหลังเลย
ร่วมทำบุญได้นะคะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้าย
อืม อ่า นิ่ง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 
นำโดยพี่ไทยกับพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
ครับ
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้ญาติขาดคนดูแลเป็นผู้ยากลำบากนะคะ เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ
โอ้โหย ปลาร้าปลานิลปลาร้าปลานิลอ่ะเปลี่ยนทำไมครับคุณต้องโทษดาวคุณเปลี่ยนรูปทำไมอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
คุณจะเปลี่ยนรูปทำไม
พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
คุณจะเปลี่ยนรูปทำไมคุณต้องโทษดาว
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจ ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้ญาติขาดคนดูแล เป็นผู้ยากลำบากนะคะ เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
คุณต้องโทษดาวคุณเปลี่ยนรูปทำไมอ่ะ
เราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
ผมไม่เข้าใจคุณเลย
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
เปลี่ยนเป็นรูปเก่าเหรออันนี้มันรูปใหม่รูปเก่าอ้าว
ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจ
งงไปหมดแล้ว
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะ
ขอแรงสนับสนุนจากทุกคน มาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้ญาติขาดคนดูแล เป็นผู้ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้
รับสายด้วย
ร่วมทำบุญกับน้องทับทิมได้นะคะเชิญค่ะ
กับพวกเขาด้วยกันค่ะ สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
หมาแมว
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการ
โดนเอากี่ถุงแม่เลี้ยง
อะไรอ่ะ
สัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้าน
เอากี่ถุง
ฮะ
เอากี่ถุงแม่เลี้ยง
สุดท้าย นำโดยพี่ไทยกับ
อะไร
อ่านอ่าน
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ฮัลโหล เปลี่ยนรูปทำไมอ่ะ
นะคะน้องขอถ่ายรูป
ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว
เปลี่ยนรูปทำไม
ขอกำลังใจ ขอแรง
ถามว่าเปลี่ยนทำไม
คนมาร่วม
มาถ่ายด้วยกันดิคะ
เอารูปใหม่ดิรูปใหม่ก็น่ารักดีอยู่แล้ว
โอ้แม่อยากถ่าย เดี๋ยว
คนดูแลเป็นผู้ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ
เดี๋ยวให้น้อง คนแก่โถ
สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะ
เรื่อง
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุดท้ายนำโดยพี่ไทยกับพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
เซลฟี่ไม่
ออกวิ่งจาก
เมื่อกี้
จะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
อยากจะขอกำลังใจ ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุ
กล้องผมมันไม่ค่อยเสถียรอ่ะมันผมใช้เอ ห้าห้า นะ กล้องมันไม่เสถียรภาพบางทีมันก็ไม่ดีนะ
ไร้ญาติขาดคนดูแล เป็นผู้ยากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะสามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะ
ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ แล้วอยู่ที่เน็ตด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ขอบคุณมากค่ะ
เจ๊มาร้ายได้ไหมตรงนั้นน่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ
เจ๊มาร้ายได้ไหมตรงนั้นน่ะขอเลย
ได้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 
ได้
ขอวิ่งเพื่อบ้าน
ไม่แล้วมันวิ่งไปนู่นอีกอ่ะ
นำโดยพี่ไทด์กับ
แม่เขาอยากถ่ายรูปกับน้องน้องเลย
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัด
อืม
นี่เดี๋ยวมาดักตรงนี้
อุบลราชธานีนะคะตอนนี้มาถึงที่แล้ว
เอาเลยพี่ผู้ชายเอาเลยค่ะให้น้องเซลฟี่
ไปโน่นเลย
อยากจะขอกำลังใจ
น้อง
ที่เดิมเนี่ยทับทิมได้เลยลูก
ขอแรงสนับสนุนทุกคนมาร่วมบุญด้วย
น้องเซลฟี่พี่หน่อยค่ะ
ไปแล้ว
กันนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิง
มาร้ายเก็บหมดแล้ว
เอามาไลฟ์เก็บหมดแล้วก็ไปนู้นเลย
ให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง
แม่มาไลฟ์เก็บหมดแล้วนางมาไลฟ์
ไร้ญาติขาดคนดูแล
สวัสดีนะครับสวัสดีนะพี่ๆทุกท่าน
นะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้ม
น้อง
นะครับ
ให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ
มานี้เลยค่ะ
สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
นางเอกไม่รู้ว่านางมารร้ายเก็บไปหมดไหน
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะพวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทด์กับพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
มาร้ายเก็บซ้ายไปหมดเรียบ
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจ ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สอง
ผมก็ลืมที่พักแล้วอะจำไม่ได้แล้ว ห่างจากตลาดสี่กิโล ทางไปสุรินทร์
คนดูแลเป็นผู้ยากลำบาก
ผมจำที่พักไม่ได้แล้วที่พักอะไรก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษ
สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะ
แป้งเซลฟี่เลยนะ
ค่ะ
หลายคนขอขอขอ ไม่ได้เซลฟี่เลย ไม่ได้อยู่ ตัวเลยขอเลยถ่าย
ยา ของวิ่งเพื่อบ้าน
ถ่ายรูปได้ใช่ไหมครับผมขอจอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเข้าตลาดนู่นด้วยเด้อ
ขอขอ
ต้น
ครับ
เดี๋ยวเข้าตลาดนู่นด้วย
ได้ครับ
ท่านสจ
นะคะร่วมกันสร้างบ้านสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุ
ได้เลยครับตามตลาดตามตลาดใหญ่ๆนะน้องจะไปตลาดใหญ่ๆแล้วก็เล็กๆเช้าๆเย็นๆอย่างเงี้ยครับ
เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ พวกเราจากโครงการสัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทด์กับพันธ์บรรลือฤทธิ์และพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
แม่จ๋าร่วมบุญได้นะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบได้นะแม่
ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจ ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้ญาติขาดคนดูแล เป็นผู้ยากลำบากนะคะ เรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ สามารถทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะคะห้าบาทสิบบาทได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ได้แต่ไม่ได้ช้า
นะคะพวกเราจากโครงการแข่งยาวไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อบ้านสุขสุดท้ายนำโดยพี่ไทด์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์และทับทิมบรรลือฤทธิ์ค่ะ ออกวิ่งจากกรุงเทพจะไปจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้มาถึงที่นี่แล้ว อยากจะขอกำลังใจ ขอแรงสนับสนุนจากทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันนะคะ ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้ายหลังที่สองเพื่อเป็นที่พักพิงให้กับผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้งไร้ญาติขาดคนดูแล
ครับฝากกดเคาะจอเคาะใจด้วยนะครับอ้าวไปไหนแล้ว
เป็นเขายากลำบากนะคะเรามาช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเขาด้วยกันค่ะ
ยังอยู่ไหมเนี่ย